เชิงประวัติศาสตร์ อดีตเป็นอย่างไร ไปขุดรายละเอียดดู ดูแท่นศิลาจารึกต่างๆ ดูวังวิหาร พวกนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องคาดเดา สอบถามจากบรรพบุรุษต่างๆนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อเก็บข้อมูล ตรงนี้คือวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ ถ้ามีข้อมูลใหม่เข้ามา ผลข้อมูลนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ นะ เขาก็จะมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์มาให้ เชิงอนาคตนะคะ อยากรู้ว่า ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ คำ keyword ง่ายๆ อะไรที่มันดูเป็นอดีตอดีตนะ ศึกษาสมัยอยุธยา ไม่ใช่จังหวัดอยุธยานะ ระวังโดนหลอกนะ สุโขทัยอยุธยาอาจารย์เคยโดนหลอก อาจารย์ก็เห็นชื่ออันเนี้ย อาจารย์ก็นึกว่าเป็นเชิงประวัติศาสตร์เปล่า เป็นชื่อจังหวัดนะคะ อ่า ถ้ามันเป็นอดีตอดีตนะ ก็เป็นเชิงประวัติศาสตร์ ถ้าพูดถึงอนาคตข้างหน้า ก็เป็นการวิจัยเชิงอนาคต มันพอเดาได้อยู่ อนาคตไปถึงยัง ยัง เราก็เลยต้องแบบไปสอบถามพูดคุยกับคนอื่นเขา เดลไฟคือการที่เชิญผู้ชงผู้ทรงคุณวุฒิประมาณสักสิบคน แปดคน เยอะอะค่ะ มาแล้วก็มาให้ข้อเสนอแนะ แล้วก็มารวบรวมดูว่าอยู่สอดคล้องตรงกันแล้วหรือยังถึงจะหยุดได้ เดลไฟนะ คัดเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์นี้มา อาจารย์เล่าแค่คร่าวๆเนอะ จะได้ใครที่จะคิดว่าจะเก็บแบบเดลไฟจะได้หยุดไปก่อน อ่า ไปหาผู้ทรงมา สิบเจ็ด คน เขาจะมีช่วงบอกนะ ไปเปิดใน Google ได้ สมมุติ สิบเจ็ด คน เราจะส่งแบบสอบถามไปให้ทั้ง สิบเจ็ด คน ครั้งที่หนึ่ง สิบเจ็ด คนก็ตอบมา เราก็จะกลับมาวิเคราะห์ว่าแต่ละคนตอบในช่วงไหนบ้าง ซึ่งความคิดเห็นของแต่ละคนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันหรอก เราจะต้องเก็บข้อมูลหลายๆรอบจนทุกคนจะเห็นแบบใกล้เคียงกัน ถึงจะหยุด มีคนทำห้ารอบเจ็ดรอบก็มีนะคะ แล้วกว่าทุกคนจะส่งกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างช้า การวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ มีคนที่ได้รางวัลก็คือเขาไปฝังตัว อยู่ อยู่ในพื้นที่ อยู่กับชาวป่าชาวดอยนะคะ นางงามตู้กระจกนะคะ เขาไม่ได้ไปซื้อบริการนะ เขาเข้าไปแล้วก็แบบไปคุยสัมภาษณ์กับนัก ผู้หญิงสาวผู้ทำเกี่ยวกับเรื่องของอาบอบนวด แล้วก็ถอดข้อมูลออกมานะคะ อย่างผู้หญิงของเราไปอ่ะหมอนวดเขาก็ไม่คุยด้วยหรอกไปซื้อชั่วโมงเขาก็ดูแปลกแล้วค่ะนะคะ ก็มีเป็นวิจัยเชิงคุณภาพนะเขาฝังตัวนานอยู่นะถึงจะเก็บรวบรวมข้อมูลได้ เป็นของมหาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ได้รางวัล อาจารย์ก็เลยจำได้ จริงๆมีหลายเล่มเนาะที่มีการวิจัยเชิงคุณภาพเนาะเนี่ยคือวิจัยเชิงคุณภาพ ซึ่งวิจัยในชั้นเรียนก็ไม่ใช่นะคะอ่ะมาดูการออกแบบเนอะคือการวางแผนไว้ล่วงหน้า เก็บรวบรวมแล้วก็มาตอบคำถามที่ใช้ในการวิจัย เมื่อไหร่มีคำว่าออกแบบก็คือการวางแผนค่ะเนอะหาความหมายประมาณเนี้ยอ่านช้อยแล้วก็ขีดทิ้งดูนะก็น่าจะทำได้ ใครที่ดาวน์โหลดไปนะก็ขีดไว้ออกแบบต้องมีคำว่าวางแผนนะคะเกณฑ์ที่ใช้ในการออกแบบก็คือค้นหาคำตอบของปัญหาการวิจัย ใช้ควบคุมตัวแปรแทรกสอดนะคะอ้างไปถึงประชากรหรือสิ่งต่างๆที่กว้างใหญ่มากขึ้น มีความเที่ยงนะคะในการภายในแล้วก็ภายนอกนะการควบคุมความแปรปรวนนะคะ เหนื่อยนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ความแปรปรวนก็คือสิ่งที่จะทำให้การวิจัยมันผิดเพี้ยนนะคะ เช่น แรงจูงใจ เจตคติ อายุ พื้นฐานทางครอบครัว สิ่งเหล่านี้ผู้เรียนแต่ละคนเขามีความแตกต่างกันค่ะ มันก็เลยจะทำให้ผลการวิจัยของเราอ่ะมีความแปรปรวนได้ได้ง่าย เราต้องพยายามควบคุมไม่ให้เกิดความแปรปรวนนั้นๆ โดยข้อสอบเขาจะถามว่า หลักการในการควบคุมตัวแปรคือ max แปลว่ามาก min แปลว่าน้อย con ก็คือควบคุม max คือการทำให้ตัวแปรต้นแตกต่างกันมากๆ min ก็คือการควบคุมให้มันน้อยลงนะคะ con คือควบคุมตัวแปรแทรกสอดอะไรต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์จะ ถ้าจำเป็นต้องใช้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเพิ่มให้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ตอนปริญญาโทเนาะอาจารย์ก็เลยแค่บอกเฉยๆว่าหลักการไหนที่จะช่วยทำให้งานวิจัยอะค่ะ มีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น เขาจะควบคุมด้วย max min แล้วก็ con นะคะ เอาสามคำนี้ไป search ในอินเทอร์เน็ตนะ จะมีข้อมูลออกมาเยอะมากเลยค่ะ ถ้าอธิบายนี้นานนะคะ นาน ลักษณะแบบแผนการวิจัยที่ดีคือห้ามอคติ ใจเนี่ยก็อยากจะให้ตัวแปรสมมติฐานเราประสบความสำเร็จนะ อคติห้ามมา อคติห้ามมา ท่องไว้ อคติห้ามมา ปราศปราศจากความสับสน อาจารย์นิเทศมาถามอะไรก็ตอบไม่ได้แต่ก็สักอย่างหนึ่ง อย่างเงี้ย ตัวเองยังสับสนเลย แล้วตัวเองจะไปทำได้ยังไงนะคะ เราต้องตอบด้วยความมั่นใจฉะฉาน โดยการอ่านมาก่อนนะคะ อ่านมาก่อน ทำความเข้าใจกับตัวเองมาก่อน แล้วก็ เรียนสอบถามอาจารย์นิเทศว่า ขอคำถามอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> แล้วก็ฟังดีๆว่าท่านถามอะไรนะคะ ควบคุมตัวแปรสอดแทรก แทรกสอดเนี่ยมันก็จะใช้สลับสลับกันประมาณนี้ค่ะ เลือกสถิติที่ถูกต้องที่อาจารย์บอกว่าเก็บจากประชากรแล้ว ห้ามใช้ T-test F-test นะ อ่ะ จบแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะปิดหน้านี้ลงเนอะเพื่อสอบถามสิ่งที่สงสัยนะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก่อนที่จะไปเนื้องานต่อไป อืม ตอนนี้สิบโมง มีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง ไม่เข้าใจเป็นเรื่องปกติ ต้องไปฟังอาจารย์ซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาไปอ่าน แค่บางทีนะ มันจะเห็นข้อสอบแล้วมันก็จะตอบได้ขึ้นมา เอ่อ ถามว่าเข้าใจเหมือนพาราโบลาอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็คือทำได้ แต่ก็ถามว่าเข้าใจไหมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเข้าใจคืออะไร <laughs> เออ คำนวณได้ แก้สมการได้ อสมการก็แก้ได้ อย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ย ไอ้ที่เนื้อหาทั้งหมดเมื่อกี้เนี้ย ต้องถามตัวเองว่า เอ๊ะ ตัวเองพอจะจำแม็กทำจำตัวแปรสี่ตัวอาจารย์เขาได้ไหม independent ตัวแปรต้นหรือตัวแปรตามนะ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจารย์จะให้กลุ่มทำเนอะ ตอนนี้สมาชิก อ่า เข้ามาเกือบครบแล้วนะคะ มีคนที่ลาไปแค่คนเดียว อ่า ต่อเลยนะ ฮึดๆไว้นะคะ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว สติหลุดแล้วนะคะ อ่า มาดูงาน อันนี้นะ อาจารย์ก็อธิบายเรื่องของการออกแบบ การวิจัยตามที่ได้รับมอบหมายในสัปดาห์ที่หก แต่เนื้อหาพวกนี้ปรากฏว่าเราอ่ะก็รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปลองทำ สิ่งที่อาจารย์จะให้ลองทำแล้วก็ตอบคำถามคือกำลังจะวางไว้ใน ไลน์นะ ให้ตอบแบบสอบถามนี้มาก่อนนะคะ โดยใส่โค้ด D แล้วก็ใส่เลขที่ลงมานะคะ ใส่โค้ดก็คือตาลเนอะ ตาลก็จะเป็น ดี หนึ่ง เนตรก็จะเป็น ดี สอง โนเนก็คือ ดี สาม D แล้วก็ใส่เลขที่ลงมา แบบสอบถามนี้นะคะ เป็นแบบสอบถามที่อาจารย์จะให้พวกเราตอบ แล้วก็ไปหาเพื่อนตอบ เอ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอาจารย์เพิ่มมาเยอะแยะเลย อ่ะ นะคะ ดี แล้วก็เลขที่ นะคะ ตอบสั้น แล้วก็พิมพ์ดี แล้วก็ใส่เลขที่ลงมา นะคะ แบบสอบถามเป็นเครื่องมือที่ต้องผ่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะ อันนี้ผ่านจริยธรรมและ นะ อาจารย์ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคน อาจารย์นะ ทำการวิจัยนะ จะเก็บเป็นภาพรวมเท่านั้น แต่ของเราอ่ะให้เขียนสาเหตุเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บข้อมูลกับคนอื่นด้วย อาจารย์จะทดลองให้เราไปเก็บข้อมูลเนอะ อ่า แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้น มาเป็นอย่างดีด้วยนะ ตรวจสอบ ขณะอาจารย์ว่าอาจารย์ตรวจสอบมาแล้วเนาะ นิยามศัพท์ นวัตกรรมทางการศึกษาหมายถึง สื่อสิ่งประดิษฐ์การออกแบบผลงาน นิทานที่พวกเราจะทำวิชาวิจัย ชุดทดลองวิทยาศาสตร์ สื่อการเรียนการสอนทั้งหมดอะค่ะ ที่ไม่ใช่ PowerPoint หรือเอกสารประกอบการสอน พวกนี้อาจารย์จะเรียกมันว่านวัตกรรมทางการศึกษา สำหรับการวิจัยในครั้งนี้นะ แล้วก็มี คำที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของสิทธิบัตรเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งนะคะเออซึ่งคนที่เราจะไปเก็บอะนะบางคนอาจจะเคยตอบแล้วรอบหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ให้เขาตอบใหม่ บอกว่าปีใหม่แล้วขอใหม่นะคะ เราเรียนวิชานี้เราจำเป็นนะ ดีเลขที่หนึ่งนะคะ เลขที่ ตอนที่นักศึกษาจะไปขอความร่วมมือกับเพื่อน นักศึกษาต้องบอกว่ารหัสโค้ดเราคือ D โนเนก็ต้องบอกโนเน ดี สาม ใครที่ ตอบให้โนเนก็ต้องตอบว่า ดี สาม แล้วค่อยๆเป็นข้อมูลของเขาก็คือเป็นเพศเขาเพศอะไร เขาเรียนในหลักสูตรสี่ปีหรือหลักสูตรห้าปี เขาเรียนปีสามหรือเรียนปีสี่น้องปีหนึ่งปีสองไม่ต้องตามน้องมานะ เกรดเฉลี่ยสะสมในปัจจุบันจนถึงเทอมที่แล้วอ่ะ เขาได้เกรดเฉลี่ยสะสมเท่าไหร่ นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบนนะของเราเกรดเฉลี่ยหรูหรามาก นะคะถามตัวเขาเองว่า เคยสร้างสื่อสร้างอะไรพวกนี้ไหมเคยตอบเคยไม่เคยตอบไม่เคย รู้ไหมว่ามหาลัยมีเรื่องพวกนี้ไหมก็ตอบมานะคะ อาจารย์จะให้พวกเราตอบ แล้วก็ เปิดไมค์มาแลกเปลี่ยนกันว่ามีข้อไหนที่หนูไม่เข้าใจ นะเยอะ นะ ให้เวลาตอบประมาณยี่สิบนาที